สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 5 พฤษภาคมกันนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ร้อนแรงทีเดียวนะคะ บวกขึ้นมา 8.93 นะคะ มาปิด คือตั้งแต่ตอนเปิดช่วงแรกก็ทะลุ 1570 ขึ้นมา แล้วก็ เดินหน้ามาได้โดยตลอดนะคะ เพียงแต่ว่าเราดูแล้วเนี่ยนะคะ มันเป็นการเหมือนกับเพิ่งฟื้นเพิ่ง breakout ตรงแนวต้าน 1570 ที่ติดมานานเนี่ยนะคะขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงสั้นเนี่ยถ้ามีอ่อนตัวบ้างแล้วไม่ต่ำกว่าสักประมาณช่วงแนวรับที่มองไว้ 1570 หรือ 1565 เนี่ยก็ถือว่าพอไปไหวนะคะ เพียงแต่ว่าต้องระวังเนื่องจากว่ามันเพิ่งเริ่มฟื้นนะคะ อาจจะมีแบบสั่นๆเขย่าเขย่าบ้าง เพราะฉะนั้นแนะนำว่าอย่าเพิ่งวางใจมากนักว่าจะขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ ทยอยทำกำไรเป็นช่วงๆดีกว่า แนวต้านแรกก็ยังอยู่แถว 1575 นะคะ คือขยับขึ้นมาทีละนิด แล้วก็ถัดไป 1580 เพราะว่าจะเห็นว่า ปรับลงมาเยอะเนี่ยนะคะ ทั้ง ตัวไฮเก่าหรือโลเก่าก็ทำหน้าที่เป็นแนวต้านทั้งนั้นนะคะ ก็ยังต้องเจอกันอีกหลายระดับค่ะ Stock View วันนี้นะคะ เป็นตัวแรกเป็นตัว ASIAN นะคะ ASIAN ตัวนี้เริ่มดีดตัวขึ้นมาหลังจากพักตัวลงบนเส้น EMA 75 นะคะ แล้วก็มีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะคะ จากตัว Modified Stochastic ขณะที่ Volume ก็พองโตขึ้นมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาสอดรับการเดินหน้านะคะ ก็คาดว่าจะขยับขึ้นไปที่แนวต้านประมาณ 5.85 บาทกับ 6 บาทนะคะ รับที่ 5.50 บาท Cut Loss ที่ 5.40 บาท ค่ะ PTL เมื่อวานก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เตะตาทีเดียวนะคะ เพราะว่าวิ่งยาวในวันเดียวจนกระทั่งตัดผ่านเส้น EMA 75 ขึ้นมาด้วยความร้อนแรงนะคะ ก็คิดว่าไม่น่าจะจบในวันเดียวนะคะ ระยะสั้นถ้าอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับที่เป็นจุด breakout เส้น EMA 75 นะคะ ก็คือ 15.50 บาท เนี่ย คิดว่าจะได้ไปต่ออย่างแนวต้านประมาณ 16.3 ถึง 16.5 นะคะ Cut Loss ก็ที่ 15.3 ตัวสุดท้ายเป็นตัวคูนะคะ ตัวนี้นี่ เมื่อวานก็วกตัวกลับขึ้นมาต่อเนื่องหลังจากที่ราคาเนี่ยไหลลงจนกระทั่ง Stochastic เนี่ยดิ่งตัวอยู่ในเขต oversold มาเป็นเวลานาน แต่ว่าเริ่มกลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงจะเป็นขาลงก็ยังมีลุ้น rebound ได้นะคะ รับที่ 4.80 บาทนะคะต้านแรก 5 บาท 5 สตางค์ ถัดไป 5.35 บาท และ cut loss ที่ 4.75 บาทค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ